ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ช่องเดิมเพิ่มเติมคือไม่เปลี่ยน พี่น้ำเพชร CGG นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมในเกมที่มีชื่อว่าเกมนักรบนะครับ ผมเนี่ย ถ้าผมเล่นแล้วใครอยากโหลดนะครับ ผมจะออกไปออกเกมตอนเล่นจบนะครับ แล้วให้น้องๆดูว่าหน้าตัวเกม ว่าหน้าตาของเกมจะเป็นยังไงนะครับ และผมก็จะทำการบอกนะครับว่าตอนนี้ต้องโหลดยังไง หรือจะบอกตอนนี้นะครับ พิมพ์เพียงแค่ว่าเกมกองทัพนะครับ คุณก็จะสามารถเจอมันได้แล้วนะครับ แล้วแต่ใครอยากเล่นครับ ผมไม่ว่ามากครับ ก็เกมนี้เนี่ย ก็มีสกินให้เลือกหลายแบบนะครับ ทั้งสกินน้ำแข็ง สกินใบไม้ สกินเผ่าพันธุ์ สกินลาวาเหมือนที่ไอ้พวกศัตรูมันมีนั่นแหละ สกินลาวาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แต่ไอ้พวกของนักดาบไม่ใช่นะ อัศวินกับพวกนักขุดของพวกมันนี่ใช่นะครับ และหลังจากที่ห่างหายกันมานานนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปอีกนะครับ มีคนติดตามน้อยมากจนผมรู้สึกว่าจะทำคลิปต่อดีไหมวะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ท้อง่ายๆครับ มันก็แค่เพิ่งเริ่มต้นครับ ยังไม่ได้สู้ไปหลายๆเลยนะครับ เยอะๆ <laughs> โทษทีเขาอีสานไปหน่อย และใครเนี่ยเคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ผมเนี่ยจะบั๊กไปหน่อยนะครับ โทษทีเครื่องผมมันไม่แรงครับ ผมกะว่าจะสะสมเงินทองให้ได้เยอะๆ แล้วไปซื้อเครื่องใหม่นะครับ ตัวเกมนี่ก็จะบอกอะไรหลายๆอย่าง แม้แต่เลือดของทหารเรานะครับ วันนี้ผมก็จะพาน้องๆมาเล่นในด่านสุดท้าย ศึกนี่มีชื่อว่า ดินแดน โอ้ ศึกครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห มาแล้ว โอ้ เตือนไว้ก่อนเลยนะครับ น้องๆที่เล่นเนี่ย เมื่อเราฟันป้อมมันเลือดเหลือครึ่งไม่ก็เหลือน้อยนะครับ มันจะส่งทหารออกมาเหมือนมันเล่นโกงแบบเนี้ยแหละ นี่คือข้อเสีย นี่คือสมรภูมิรบของแท้แน่ ก็ผมจะไม่ให้มันเข้าใกล้ที่ของผมเกินไปครับ เปิดศึกกับมันเลย มาดูกันว่าใครจะแน่กว่า ซึ่งด่านนี้นะครับหากใครเคยเล่นแล้วนะครับ จะรู้ว่า มันเนี่ยจะมี อะไรนะ เออใช่ ยักษ์ตัวโหดๆออกมาตอนเล่น ตอนป้อมมันใกล้พังนะครับ ยักษ์ตัวโหดๆเนี่ยจะตัวใหญ่มาก ซึ่งใหญ่กว่ายักษ์ธรรมดาไม่เหมือนตัวยักษ์ตัวนี้ครับ ตัวรูปหัวกะโหลก มันก็จะมี skill มาให้เราดูด้วยนะครับ แต่ผมก็จะไม่พึ่ง skill นะครับ วันนี้ ขอถอยทัพไปก่อนครับศัตรูสู้ไม่ไหวแล้วอุ้ย เลือดป้อมเหลือน้อยอ่ะ บุกไปเลยครับ เราจะให้เราเสียเปรียบไม่ได้ครับ ถ้าเสียเปรียบขึ้นมาเราตายแน่ ซึ่งผมที่ไม่อยากให้มันเข้าใกล้ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ มันจะฆ่าตัวนักขุดผมกองกำลังสำคัญเลยนั่นน่ะ นักขุดอุ้ยมันเอายักษ์มา ตายแล้ว ตายแน่ ก็ อีเฟนไปก่อนนะครับ อีเฟน อีเฟน เอาให้ เราก็จะตั้งทานไม่ไหวครับ อุ้ย ผมไม่ได้เตรียมตัว ลืมดู โทษทีครับ ลืมดู ก็ คลิปนี้อาจจะจบไวไปหน่อยนะครับ เพราะผมไม่ได้ เตรียมตัวมาอย่างเงี้ย อย่างโน้นอย่างเงี้ย มา มึงจะมาไหม เปิด ulti โอ้ ไม่ใช่ เปิด ulti ทำเพื่อ เปิดบุกไปก่อนเลย ได้เปรียบอ่ะ เราเอาคืน เอาคืนดิครับ จะรออะไร เอาคืนดิ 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 เอาคืนดิครับ นี่ พอเท่าพังป้อม เอ้ย เลือดมันเหลือน้อย อี โอ้โห ชิบหายพ่อมดมันมา เกมเนี้ยก็จะเป็นเกมการต่อสู้นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เปรียบอ่ะ จะแพ้ไปเลย นี่มีธนูช่วยอยู่แล้ว หมามือครับ เล่นพูดเล่น ลุงมันโลด ก็ ผมเนี่ยจะอัดคลิปอีกเยอะเลยนะครับ ไม่เยอะมาก แต่วันหนึ่ง ผมเนี่ยยังอยู่ในวัยเรียนนะครับ ผมยังอยู่ในวัยเรียนครับ ไม่ได้โตมากนะครับ เดี๋ยวตอนออกผมจะให้ตอนชนะผมจะให้ไปดู skin มันด้วยนะครับ ว่ามันมี skin อะไรให้เราได้เลือกใช้กันนะครับ skin หลายๆอย่างก็มีความสามารถพิเศษแล้วแต่เขาจะให้มานะครับ เช่นไอตัว skin ธนูน้ำแข็งของผมนั่นแหละครับ มันจะลดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ ไม่นานมากครับ เป็นเวลาสั้นๆ แต่ถ้ายิงใส่รัวๆเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย เมื่อกี้ งงไหมครับ ผมทำอย่างนี้ได้ ถ้ากดไปตัวละครเราก็จะสามารถควบคุมตัวละครได้นะครับ ไม่ ตัวไหนก็ได้ครับ ควบคุมได้หมด ควบคุมได้หมดทุกตัวยกเว้นตัวของศัตรูหรือรูปปั้น นะครับ เราหรือศัตรูนั่นแหละครับ เราจะควบคุมไม่ได้เลย มา ผมจะใช้ยักษ์ช่วยครับ ครั้งนี้ทนไม่ไหวนะ คิดว่าจะสู้กับข้าได้งั้นเหรอ <laughs> เจ้าคิดผิดเกินไปแล้ว มา ผมรอให้นักขุดของผมเนี่ย มันขุดได้เยอะๆก่อนนะครับ ผมจะบังคับนักขุดเพื่อให้มันรีบไปเอาเงินมาให้นะครับ โอ้ เตือนไว้ก่อนนะครับ หากทองของคุณถูกขุดมากๆแล้วนะครับ มันก็จะหายไปแบบเหมือนอันนั้น นักขุดก็จะย้ายไปที่อื่นนะครับทำการบุกเลยครับ ไม่ต้องรอยักษ์เอามาตอนที่ปีศาจเทวทูตมันออกมาครับ ส่วนยักษ์เราจะควบคุมให้มันเดินอยู่นิ่งๆครับ อุ้ย ลืมไปว่ามันมี skin ใบไม้ของผมมันทำให้ทหารโหลดเร็วและลดราคาของตัวละครทหารที่ให้ซื้อนะครับ สู้เหรอสู้เหรอไม่ถอยเหรอไอ้หนู นี่ มาแล้ว มันมาแล้วครับ มันมาอีเฟนไปก่อนครับ เราไม่รอดอ่ะ โอ้มึงตายทหาร ทุบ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 เหรอ อันนี้ตัวปลอมนะครับ ตัวจริงมาแล้ว มาแล้ว นี่แหละครับ ตัวจริงได้แต่สู้อีเฟนอีเฟนอีเฟนมันจะยืนอยู่ซื่อบื้อทำอะไรวะ ไอทหารโง่เอ้ย ธนูเขาเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว เราจะบุกเลยนะครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกครับ เพียงแค่นี้เราไม่ยอมแพ้ครับ เราไม่ยอมแพ้ นี่สังเกตได้เลยนะครับไอตัวนี้มันจะสูงกว่าของธรรมดาของเรานะครับ ปกตินะเนี่ยครับ โอ้โหยังเอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลยแบบ โอ้โหอ๋อ ยักษ์ของข้าไม่ได้กระจอกนะเว้ย โอ้โห โหดเอาเรื่องเลยอะครับ ไอตัวนี้ โหดเอาเรื่องเลย โอ้โห มาแล้วท่านี้ โหดเอาเรื่องเลยนะครับ แต่ละหัวหน้าของมันเนี่ย โอ้โห วิสู้ได้ เออ ไอ้นี่มันก็จะเป็น
I will end this for the Order Empire.
skin สุดท้ายของ จบในการจบเรื่องนะครับ มานี่ ก็ดูไปนะครับ นี่ เท่ใช่ไหมล่ะ ยอดเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูตามที่สัญญานะครับ ผมไม่ว่านะครับ อยู่ไหนนะ นี่ไงครับ กดคำว่าสีฟ้านะครับ skin นะครับ กดมาเลย นี่ เท่าที่มี skin นะครับ มันก็จะมี skin หลายอย่าง นักดาบผมได้ skin ใหม่แล้วนะครับ โอ้โห แต่ผมชอบ skin นี้มากกว่าวะ มันลดราคาด้วย อุ้ย เอาได้ตอนไหน <laughs> เอา skin นี้ดีกว่าเท่ ยอดเลยใช่ไหมครับ ก็ผมสัญญาอะไรไว้ผมไม่คืนคำนะครับ ไป นี่แหละครับ ตัวภาพของตัวเกมนะครับ นี่ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ ไปโหลดได้นะครับ ภาพของตัวเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ บาย